รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับช่างปักลายฝีมือระดับพระกาฬที่หาตัวจับยาก เขาสร้างสรรค์ชิ้นงานมาเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นแล้วครับ ด้วยประสบการณ์ ความชำนาญ และความอ่อนช้อยของลวดลาย ลายเส้น ที่บรรจงปักลงตัวชิ้นงานอย่างสวยงามคล่องแคล่ว จนเป็นที่ยอมรับของผู้คนในพื้นที่ และต่างพื้นที่มาอย่างยาวนานจวบจนปัจจุบัน กลุ่มปักจากบ้านตุโลปาเซนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบห้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสะเอะ อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา โดยมีอายอนะครับ หรือนายมหามะจิใจ เป็นประธานกลุ่มปักจากบ้านตุโลปาแซครับ ที่แห่งนี้นะครับ เปรียบเสมือนแหล่งเรียนรู้ทางด้านลวดลายมาลายูถิ่น ผสมผสานกับลวดลายสมัยศรีวิชัย ที่บันทึกลวดลายลงบนผืนผ้าได้อย่างลงตัว เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น ถ่ายทอดผ่านชิ้นงาน อาทิเช่น ว่าวบุลัน หมวกกาปิเยาะ และอื่นๆอีกมากมายครับ ที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ เอาละครับ เราจะไปพบกับอายอท่านนี้กันเลยครับ
อายอปักผ้ามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
โอ้กิโตปักผ้าที่ตั้งแต่อายุไม่ถึงยี่สิบที่
โอ้โหยังเป็นวัยรุ่นยังหนุ่มๆเลยนะ แล้วทำไมถึงมาชอบการปักผ้าทั้งๆว่ามันเป็นอาชีพที่แบบส่วนมากจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอายุประมาณนั้นน่ะไปเตะบอลไปขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งสมัยนั้นนะเยอะ
คือประวัติความเป็นมานะ
<laughs> อย่า
ที่เราชอบงานปักปักนี้ก็คือเพราะว่ามันแค่แค่คำว่างานสืบทอด
อืม อ๋อ
ก็สมัยที่ตอนเล็กๆก่อนนู้นตั้งแต่เล็กๆไม่ใช่หนุ่มที่อ่ะ
ครับ ครับผม
ยังไม่ใช่หนุ่มที่ตั้งแต่เล็กๆนะ
<laughs>
มาม่าitu tu
อ่า
ya เป็นคนทำอาชีพตัดเย็บ
แม่เป็นช่างตัดเย็บอื
อ่าอย่าเป็นอาชีพตัดเย็บโยมจากสมัยโบราณนู้
ม อืม
โยมไม่จำเป็นต้องออกทุนเยอะให้เรามีฝีมือมีเงินได้ซื้อจักรสักตัวหนึ่งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแบบนั้นแหละ
อืม อืม
Betul สาเหตุที่มันเป็นอาชีพตัดเย็บก็คือตอนที่ยอหนุ่มๆก่อนนี่
อืม
ยออยู่เมกะอยู่ซาอุ
อ๋อ
ยออยู่ซาอุlama tu สมัยหลัง
ครับ
orang zaman dulu orang zaman dulu panggil kata หลัง musuh Turki.
อืม
อ๋อสมัยก่อนนู้นแหละ
เป็นช่างเป็นช่างตัดเย็บที่เมกะ
อ๋อปะ ฮะที่เมกะ
คุณแม่หรือว่าคุณคุณพ่อ
คุณแม่กับคุณพ่อ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยสมัยนั้นอ๋อ
แต่ว่าพ่อไม่ไม่ถนัดเรื่องตัดเย็บแกพ่อได้ตัดอย่างเดียว
ครับ อ๋อแม่คุณพ่อเป็นผู้ช่วยคุณแม่ <chuckles> คุณแม่เป็นช่างแล้วทีนี้ก็มีการส่งต่อมาที่อายะอายะก็ไปชอบตั้งแต่เด็กเลยก็ช่วยแม่ทำมาตลอดแล้วก็สะสมประสบการณ์ตั้งแต่ตอนเด็กถึงทุกวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า นั่นแหละฮะ อ่า อ่า ครับ ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแล้วนี่
โอ้โหเย็บผ้ามาตั้งห้าสิบหกสิบกว่าปีเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว
โอ้ นี่เจ็ดสิบนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เกือบแล้วนี่
<laughs> เย็บผ้ามาตลอดชีวิตเลยเยอะ
นี่ผมบอกความจริงนะ
เย็บผ้ามาตลอดชีวิตเลย
ไม่ได้ไม่ได้เย็บผ้าตลอดชีวิตแต่ว่าเราชำนาญมาตั้งตั้งแต่นู้นเลยมาถึงปัจจุบันนี้ไม่ได้ความจริงอาชีพเย็บเย็บผ้านี้เราไม่ได้เป็นอาชีพหลัก
ตั้งแต่เด็กเลย อืม
เราทำสวน
อ๋อจะทำสวน
ตัดยางแบบนั้นแหละแต่ว่างๆก็เอามารับจ้างเขามาสร้างมาจ้างให้เราตัดเสื้อเราก็ตัดให้แบบนั้นแหละแต่ไม่ได้เปิดเป็นร้านตัดเย็บไม่ใช่
พอว่างเว้นว่างเว้นมาก็มาตัด อืม ตัดเสื้อ อื ม ครับครับครับ
แบบว่าตัดเย็บนี้เราใช้เป็นอาชีพรอง
อืม
แต่ก็อาชีพหลักก็คือทำสวน
ทำสวนเหมือนเดิมอืมทราบมาว่าผลงานของอายอเนี่ยมันก็ได้ถูกกระจายไปตามชุมชนใหญ่ๆมากมายแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนมากมาย
อ่า โอ้
อันนี้เราเราคิดว่าผลงานของเราเนี่ยมันมันมีความแตกต่างและมันดีอย่างไรจากจากจากคนอื่นที่ทำให้ผลงานเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับเนี่ยขึ้นนิตยสารด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอายะ
อ๋อ
ทำไมคิดว่าผลงานเราดีแบบไหนยะ
คือคือเราคิดว่าคือแรกๆนะ
อืม
ก่อนที่เราจะได้ก่อนที่สังคมทั่วที่จะได้รู้จักเราใช่ไหม
อืมอืม
คือเราก็ทำอยู่ไปเรื่อยๆแบบทำทำเองในบ้านนี่แหละไม่มีสมาชิกไม่มีใครหรอก
ครับอย่า เออ
บางทีก็เราก็ชักชวนบ้างว่าเออใครตัดตัดเสื้อตัดอะไรได้ก็ว่างๆก็มาช่วยเราก็ช่วยกันแต่เราไม่มีไม่มี
มาช่วยกัน อ่า ไม่มีค่าจ้างให้
ไม่มีค่าจ้างนะ
อ่า อ่าอ่า
เวลาเราเวลาเขามาจ่าย
อ่า
ค่าตัดเราเราก็แบ่งปัน
อ่า อ่า
แบบนั้นแหละเพราะว่าเราไม่มีทุนนะ
อ่าอ่า อ่าช่วงนั้นนะนะ
ช่วงนั้น ก็อยู่ๆแบบนั้นแหละ
ครับ อืม
ก็อยู่ๆมาก็ หน่วยพัฒนา
อื
แรกๆพัฒนาชุมชน
ม อ่า อ่า
พัฒนาชุมชนอำเภอนี่
อ๋อ พัฒนาชุมชนอำเภอ
เขาลงลึกมาในพื้นที่
ครับ
เขาก็ส่วนสมัยนั้น
อืม
เขากำลังรณรงค์ จดทะเบียนโอท็อป
อ๋อ สินค้าโอท็อปกำลังมาแรงช่วงนั้นนะยะนะเออ
แรกๆอ่าสินค้าโอท็อป
แล้วก็
อ่าแต่สมัยนั้นเขายังไม่ได้ชื่อโอท็อปที่เขาชื่อ
ครับ
นตพ
นตพ
ผลิตภัณฑ์ชุมชนในในพื้นที่เขาเปรียบแบบนั้นล่ะ
อ๋อ นปภ
อ่า
ผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นโอท็อป
อ่า
โอ้โห
อ่า
นานมากนะครับ <laughs>
นานมากเลย พอมา เราก็เออลองจดว่าเออแล้วมันจะได้อะไรถึงหน่วยพัฒนาก็บอกว่าแบอย่าไปมุ่งหวังว่าเราจดทะเบียนเสร็จปุ๊บเราจะได้อะไรอะไรไม่ใช่แบบนั้น
อ่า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 
คือว่าเป็นการรณรงค์ของเจ้าหน้าที่
อ่า
ผลิตภัณฑ์เราเมื่อในอยู่ในการรณรงค์ของเจ้าหน้าที่
อืม
เรามีโอกาสจะได้ออกบูธไปถึงทั่วประเทศ
อ๋อครับ
เขาคุยแบบนั้น
อืมอืม
เอ๊ะซึ่งเราก็คิดว่าเออ จดดีกว่า
<laughs>
ไม่ใช่ว่าเรามุ่งหวังจะได้เงินถ้ามันถ้ามันมีทุนเราก็ยินดี
ครับครับครับ อืม
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เสียหาย
เพื่อหาโอกาสเราข้างหน้า
ใช่
อย่างที่ พวกพวกเดมอนี้มาไทยนี่
ใช่ไหมพวก <laughs> โอเค
ไม่ใช่ว่าโอ้ไทยปุ๊บโอ้เขาจ่ายให้ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่ว่าเรามุ่งหวังเราว่าเออผลิตภัณฑ์เรานี่
เป็นการเผยแพร่นะให้คนรู้จักใช่
คนนอกเขาอาจจะรู้จัก
คนออก ครับ
นั่นแหละเออ
ครับผมเนี่ยสังเกตนะครับ ลายที่เห็นอยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้จะเป็นงานงานปัก ปักด้วยเครื่องจักรนะครับยะนะแต่ว่าถ้าบางลายที่ยะ
ใช่ อ่า
เขาปักบ่อยๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะปักได้เลย โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องร่างแบบ
ปักได้เลย ได้ถ้าลายแบบนี้เนี่ยลองให้ดูไม่ต้องไม่ต้องปักเลยนี่เออ
นะครับ สบายมากอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวจะไปลองให้ดู เดี๋ยวได้ดูครับว่าอายะจะปักจะทำได้อย่างที่พูดจริงหรือเปล่า
อ่า
ก็คือลายแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องร่างเส้นเลยเปิดเครื่องมาก็ปุ๊บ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 เลย
เออเออไม่ต้องไล่เส้นเลย อ่า
เดี๋ยวได้ดูครับแล้วก็เนี่ยผลงานของอายอนเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นที่ยอมรับในชุมชนแล้วนะครับ
ปุ๊บได้เลยดิ
แล้วก็มีการไป ออกบูธก็ดี มีการนำชิ้นงานไปจัดแสดงตามหน่วยงานราชการเยอะแยะมากมายอายอนเองก็ได้มีโอกาส ขึ้นไปรับรางวัลด้วยใช่ไหมครับที่ที่ที่กรุงเทพมหานคร
ครับครับ
เพราะว่า
ครับ
ผลงานที่ส่งไปประกงประกวดอย่างเงี้ยก็ก็เข้ารอบนะครับอ่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวให้ดูนี่นี่นี่เป็นวารสารนะครับนี่ที่ที่ผลงานของอายอนะครับนี่ครับเห็นไหมที่เป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ตลาด แล้วก็มีการอนุรักษ์ลวดลายความเป็นมาลายูความเป็นท้องถิ่น
ครับ
วัฒนธรรมชุมชน อันนี้เป็นสิ่งที่ที่คน รุ่นเก่าๆเนี่ยเขามีการสืบทอดกันมา
ครับ
ฉะไหนเล่าทำไมเด็กรุ่นใหม่ถึงจะไม่สานต่อ เพราะว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่ไม่สานต่อสิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไปพร้อมกับกาลเวลา ลูกหลานในอนาคตก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้ว่า ปู่ย่าตายายเราสมัยก่อนปักผ้าเก่งมาก <laughs> นะครับ ก็ต้องสืบทอดกันต่อไปอ่ะเดี๋ยว จะไปดู ชิ้นงานของอายอที่ที่ทำมาเห็นว่าข้างล่างมีมีมีโชว์ให้เราได้เห็นด้วยนะครับแล้วก็จะโชว์ฝีมือการปักแบบไม่ล่างเส้นนะครับเนี่ยปักนี่ไม่ใช่ปักกับมือนะครับปักกับเครื่องแต่ว่าการที่จะ
อ๋อ ได้ แต่ว่าตัวบังคับมันอยู่ที่มือเราอ่า
มือแต่ว่าการที่จะควบคุมน้ำหนักแล้วก็เนี่ยเส้นเนี่ยไม่ยากเดี๋ยวไปดูครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูก็จะมีสมาชิกวันนี้ก็จะมีสมาชิกของอายอมาให้กำลังใจด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศภายในในการทำงานของอายอจะมีความอบอุ่นขนาดไหนครับไปชมครับ
อ่า ใช่
คุณผู้ชมครับ ยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง งานศิลปะพื้นบ้านที่ผลิตขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักแบบชาวบ้านนั้นนะครับ ถูกพัฒนากลายเป็นงานหัตถกรรมที่ต้องอาศัยความประณีตและพิถีพิถันในการสร้างสรรค์ เพื่อให้ผลงานที่ออกมา แต่ละชิ้นสวยงามและทรงคุณค่า เพื่อการตกแต่งภายในบ้านที่สวยงามและจับต้องได้ เป็นหัตถกรรมร่วมสมัยที่สร้างสรรค์ สืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ และนี่คือสิ่งที่สร้างขึ้นโดยชาวบ้าน โดยใช้ภูมิปัญญาสร้างออกมาให้เป็นลักษณะเฉพาะถิ่นของตน มักพบได้ทั่วไปตามชุมชน หรือในชนบทตามท้องถิ่นต่างๆครับ สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน ประเพณี วัฒนธรรม ของกลุ่มคนในท้องถิ่นนั้นๆ โดยมุ่งเน้นในด้านลวดลาย ความงามและสีสัน สืบทอดมาจากคนรุ่นหนึ่ง สู่คนอีกรุ่นหนึ่งครับ จากปักเดินลายเส้นมือหมุนตัวนี้นะครับ เปรียบเสมือนอาวุธประจำกายของอายอ มันสามารถปักลวดลายได้อย่างอิสระตามจินตนาการ โดยใช้มือหมุนบังคับควบคุมในการปักลาย ให้เป็นไปตามที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว หากผู้ใช้มีความชำนาญ
คุณผู้ชมครับที่กลุ่มปักจักรบ้านตะโรปาเซ อำเภอกงปีนังจังหวัดยะลาแห่งนี้นะครับนอกเหนือจากที่จะมี งานปักเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น งานปักจักรลวดลายของว่าวบุหลันนะครับ ซึ่งเขาทำเป็นเป็นในแบบของที่ระลึกนะครับ แล้วก็เมื่อปักเสร็จปุ๊บแล้วก็นำไปอัดกรอบใส่นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ทรงคุณค่านะครับ บอกเล่าเรื่องราวลวดลายมาลายูในอดีตได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกเหนือจากชิ้นงานนั้นนะครับ มีอีกชิ้นงานหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ดัง ๆ แล้วก็ที่เป็นที่ยอมรับของผู้คนในชุมชนนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าผมครับนี่ครับ นี่เป็นหมวก กาปิเยาะนี่ นี่เป็นหมวกที่ชาวมุสลิมนะครับ นิยมใส่มากนะครับ ไม่ว่าจะใส่ไปประกอบศาสนกิจที่มัสยิดก็ดีนะครับ หรือใส่ไปเที่ยวรวมกระทั่งใส่ไปน้ำชายังได้เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าลวดลายนะครับคุณผู้ชมดูนะ นี่เป็นงานปักจักรทั้งใบเลยคุณผู้ชมดูดินี่นี่เป็นฝีมือของอายะทั้งนั้นเลย นี่ครับ ผมถามว่าลวดลายที่ยอนำมาปักเนี่ยแต่ละลวดลายเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเห็นไหมแต่ละใบก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันนะครับเนี่ย เขาก็บอกว่าส่วนมากก็จะอิงเป็นลวดลายที่เกี่ยวข้องกับมาลายูนี่แหละครับ ใส่ไปบางทีก็ไปเจอลวดลายที่ต่างประเทศแล้วเห็นว่าแบบมันสวยอายะก็นำภาพจำตรงนั้นนะที่ไปเห็นมาต่างประเทศน่ะ ก็ก็นำมาปรับปรุงแล้วก็มาต่อเติมจนเป็นลวดลายแบบนี้ครับผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ใบนี้นะผมบอกนะ สีมันเหมาะกับเสื้อผมมากเลยผมใส่ให้ดูนี่ครับวิธีการใส่ใส่แบบนี้ครับผู้ชมนี่พอใส่ปุ๊บเนี่ย ก็บ่งบอกได้เลยว่านี่คือวิถีวิถีอิสลามวิถีมุสลิมครับเพราะว่ามันเป็นหมวกที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของของชาติพันธุ์แล้วก็บ่งบอกเอกลักษณ์ของศาสนาของผู้คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็ แต่ละใบเนี่ยอายะก็จะใช้เวลาปักลาย ใบละประมาณสิบห้านาทีแกบอก แล้ววันนี้เจ้าตัวก็จะมาปักโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยว่าเออที่เราไปดูหมวกเขาวางขายตามตลาดนะครับยิ่งช่วงใกล้รายอนะไม่กี่เดือนนะนะหมวกนี่ขายดีมากแล้วจะเห็นนะครับตามร้านค้าในพื้นที่ของจังหวัดยะลาก็ดีปัตตานีนราธิวาสเนี่ยเต็มเลยครับยอดสั่งจองนี่ไม่ต้องพูดครับคุณผู้ชมคิดดูบ้านไหนมีลูกชายสิบคนก็สิบใบครับที่ต้องซื้อ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าลวดลายที่อายะปักเนี่ยอายะจะมีวิธีการปักแบบไหนแล้วก็มีประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้ง ห้าสิบหกสิบ ปี จะฝีมือขนาดไหนเซียนขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับคุณผู้ชมนี่ดูตรงนี้ก่อนเพลินๆ <laughs> การปักลายหมวกกาปิเยาะนะครับนี่ครับ เห็นไหม มีการเดินเดินเส้นที่แบบตรงบ้างแล้วก็โค้งบ้างม้วนบ้างนะครับคือข้างบนนี่จะเป็น จักรเย็บนะครับที่ที่เป็นเป็นตัวเข็มปักนะครับส่วน มือขวาของอายกข้างล่างนะครับเห็นบอกว่าจะเป็นตัวควบคุมนะครับควบคุมให้มัน เข็มมันสามารถที่เลี้ยวไปตามเราต้องการได้ อันนี้ไม่มีการร่างแบบนะครับอันนี้เป็นการปักสดๆนะครับ เห็นไหม
ซึ่งก็ถือว่า ไม่ง่ายนะครับถ้าคนที่มีไม่มีประสบการณ์เนี่ย การวางตำแหน่งการกะระยะแต่ละช่วงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบสม่ำเสมอแล้วก็ห่างกันเหมือนกับใช้ไม้บรรทัดวัดเลยแต่จริงๆแล้วไม่มีการร่างแบบอันนี้เป็นประสบการณ์ล้วนๆครับ โอ้ดูดูกลไกของจากเย็บผ้าย่อนะผมเพลินเลยครับย่อเครื่องเย็บผ้าตัวนี้กี่ปีแล้วครับย่อ
ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้เครื่องนี้สี่สิบกว่าปีแล้วเป็นเป็นเครื่อง คู่คู่ใจของอายอเขาเลยแหละ
ที่ เอาเครื่องไม่ใช่สี่สิบกว่านะ
นะ
เครื่องนี้ ของรุ่นแม่เรานะ
เครื่องนี้นะสมัยแม่แล้วนะ
อ่า สมัยแม่
โอ้โหนานมาก
ผมผมบอกว่าสี่สิบปีนี่ไม่ใช่เครื่องนะคือความ
อ๋อ
การปักของเรา
การปักของเราแต่เครื่องนี้เกินสี่สิบปีแล้วแหละโอ้โห
อ่า ครับ อืม
แต่ก็ยังมียังเครื่องก็ยังดูดีนะครับเพราะว่าเขามีการดูแลแล้วก็
นะ
service เครื่องมือเป็นอย่างดี
เพราะว่าเออ เพราะว่ามันมันอยู่ที่ ความดูแลของ
การดูแลของเราด้วยอ่าผู้ใช้ด้วยเนี่ยยังยังยังดูดีถ้าเป็นถ้าเป็นรถก็คือแบบรถรุ่นเก่าคลาสสิกที่ยังแบบ
ผู้ใช้อ่า อืม
กำลังดีแล้วก็ยังสวยงามอ่ะย่อไปต่อไปกันต่อไปกันต่อครับเดี๋ยวไอ้คน
ครับ ไปต่อได้เลยเออ
<laughs> นี่ ถ้าถามว่าเราเราปักลายแบบแบบตามแบบที่เราร่างกับปักลายแบบตามจินตนาการของเรานะตามจินตนาการของเราสะดะกว่าใช่ไหมยอ
ตัก อ่า
สนุกกว่าใช่ไหมถ้ามาปักตามลายนี่คงต้องแบบต้องคอยดูให้ตรงอย่างนี้ถ้าเราปักตามจินตนาการของเราเนี่ยมันไปแบบสนุกเลย
ที่เราละอ่า อ่าอ่า หมดไปแบบสนุกเลยนะจริงอ่ะอ่าอ่า
ใช่ไหมเพลินเลยนะโอ้โห
แล้วก็เร็วก็มันเร็วด้วยอ่าอ่า
เร็วด้วยนะเร็วด้วยเออเอาคือว่าปักลายตามตามจินตนาการเร็วกว่าปักลายตามแบบ
อ่า อ่า อ่า
อายก็เลยนิยมที่จะปักลายตามจินตนาการมากกว่าตามแบบนี่คือจะไม่ค่อยเน้น
ใช่ ไม่ค่อยเน้น
นอกจากว่าลูกค้าแบบต้องการสั่งสั่งเราจริงๆเราถึงจะทำให้ใช่ไหม
ใช่ อ่า
อ่ะยกเอาอีกสักสองสามสองสามดอกเดี๋ยวเราจะไปดูการเย็บว่าวกันต่อเย็บปักปักว่าวปักลายว่าว
อ่าได้ อ่าได้
ประธานกลุ่มปักจากบ้านตือโลปาเซกล่าวว่าสมาชิกกลุ่มทุกคนพยายามจะรักษางานหัตถกรรมหรืองานฝีมือนี้ไว้เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างมูลค่าและบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ชุมชนได้ซึ่งนอกจากจะสร้างมูลค่าทางการเงินแล้วนะครับยังมีคุณค่าทางจิตใจอีกด้วย คุณค่าของงานหัตถกรรมหรืองานฝีมือแต่ละท้องถิ่นหมู่บ้านมีความแตกต่างกันออกไปตามอารยธรรมวัฒนธรรมนั้นๆครับและเป็นเครื่องหมายแสดงอารยธรรมและความเจริญของคนในชุมชนนั้นได้อย่างชัดเจน
นี่ครับอายอโชว์ผลงานแล้วนะครับ นี่เป็นงานปักว่าวบุหลันนะครับ ที่นำไปโชว์ในกรอบนะครับ นี่ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะ เดี๋ยวผมมานั่งคุยกับอายออีกรอบดีกว่าอายอขอดูหน่อยครับ นี่ นี่อันนี้เป็นแค่แบบทำให้ผู้ชมได้ดูเทคนิคการขึ้นลายนะครับ ถ้าเกิดอายอทำจริงๆนะ จะเนี้ยบกว่านี้อีก อันนี้คือให้ดูเป็นเป็น guideline เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ก็ใช้เวลาต่อ เร็วมากไม่ถึงห้านาที แล้วดูการเดินลายเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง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 ลายแบบเรื่องแบบเส้นเนี่ยคือจะจะจะร่างก็ได้ไม่ร่างก็ได้นะครับ แต่ว่า
อ่า
บางทีก็ แกรู้สึกว่าไม่อยากจะใช้จินตนาการก็ร่างสักหน่อยนึง แต่หลักๆแล้วแกจะไม่เน้นร่างนะครับผู้ชม อันนี้ก็ มาให้ดูกันเป็นหอมหอมปากหอมคอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ไป ไปอัด อัดกรอบใช่ไหมย้อนนะใส่ในกรอบแล้วก็ไปไปงานหลักๆคือเอาไว้โชว์
ใช่ ไว้โชว์
โชว์ตามผนังบ้านเลยนะ
ใช่
จะมีขนาด เล็กใหญ่แล้วแต่เลย
มี
ถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะ
มี
มา สั่งที่ย่อได้ จะเอาใหญ่ใหญ่แบบไหนลายแบบไหนก็มีแบบก็เอามาได้นะครับ
ได้
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ให้มาติดต่อย่อนะครับ
อ่า
ก็เพราะว่า อย่างที่บอกว่า ผลิตภัณฑ์ชิ้นเนี่ยที่เขาทำใส่กรอบโชว์เนี่ยอย่างที่บอกว่าความต้องการของตลาดตอนนี้สูงมาก เราผลิตให้ไม่ทันบางทีนะ แต่ว่าบางคนเขาก็ชอบอันใหญ่
อ่า
อยากได้อันใหญ่ก็ต้องโทรมาคุยกับย่อเป็นงานส่วนตัวเลยนะครับ ผมว่า
ได้
จะดีไหมถ้าจะมีจะมีแบบของโชว์ติดผนังบ้านสวยๆนะครับ เนี่ยจากฝีมือการปักผ้า จากช่างนะครับ ประสบการณ์หกสิบกว่าปีนะครับ แล้วก็ เวลาการเวลาผ่านไปนะครับอายุก็อายุก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า กำลังในการในการเย็บเนี่ยก็อาจจะสู้สมัยหนุ่มๆไม่ได้นะครับ ใครที่อยากได้ลายอายอก็รีบรีบมาให้อายอเย็บให้นะครับ เดี๋ยวอายออายุมากหน่อยปุ๊บแล้วอายอเย็บไม่ไหวนี่คุณผู้ชมก็ไม่สามารถที่จะหาผลงานของอายอได้นะ บอกไว้ก่อนนะ <laughs> นี่คือชิ้นงานที่อายอได้ปักไปแล้วนะครับ ลวดลายบนว่าวบุหลันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นว่าวที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ แล้วก็นี่ครับก็จะเป็นโครงโครงว่าวบุหลันนะครับ ซึ่งขึ้นขึ้นโครงด้วยลวดนะครับ แล้วก็มีการผูกด้วยด้ายดิบนะครับนี่ จากนั้นก็จะนำชิ้นส่วนที่เราปักเสร็จเนี่ยมามาประกบแล้วก็ตัดประกบอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็แปะกาวแล้วก็จะมีการตกแต่งนะครับ อย่างสวยงามก่อนที่จะเข้ากรอบนะครับ ตกแต่งเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนครับพี่ยอนี่ นี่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 ผู้ชมสวยไหมล่ะ นี่ดู นี่อ่ะดูกันชัดๆผู้ชมนี่ สวยมากนะครับเนี่ยผมบอกว่าถ้าถ้ามัน อยากได้ขนาดที่มันใหญ่กว่านี้สักสองสามเท่าเนี่ยแล้วก็ เย็บเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่กรอบเสร็จปุ๊บไปแขวนที่ผนังบ้านห้องรับแขกเนี่ยผมว่าสวยมากเลยนะผู้ชมเนี่ยแล้วสามารถที่จะอยู่ในกรอบได้เป็นร้อยๆปีนะผมว่านะทนมากเพราะมันเป็นโครงเหล็กนะเจ้านะแล้วก็ด้ายที่ปักก็จะเป็นด้ายแบบเส้นหนาใหญ่มากเลยนี่ สวยนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างนี่เห็นไหม นี่แหละคือชิ้นงานที่ที่ขึ้นชื่อของของของอายอนะนี่นี่เวลาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ย ไม่มีใครทำหรอกครับใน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 พื้นที่เนี่ยถ้าจะมีก็มีแต่ว่าวว่าวจริง ว่าวจริงก็จะมีกลุ่มว่าวจริงอยู่นะเขาจะทำว่าวบุหลันเป็นว่าวจริงเลยไว้โชว์อันนั้นก็ส่วนส่วนของว่าวจริงไปอันนี้เป็นว่าวจำลองครับเป็นเป็นของตกแต่งบ้านนะครับผู้ชมอ่ายอดเก็บเดี๋ยวไปดูเวลาอัดกรอบนะครับก็ขึ้นผนังจะสวยขนาดไหนอ่านไปดูครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดอายอท่านนี้ก็ยังคงเรียงร้อยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของมลายูร่วมสมัยต่อไปด้วยใจรักและมุ่งมั่นเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้ให้คงอยู่คู่ชุมชนตลอดไปและยังคงหวังเสมอว่าอยากเห็นพื้นที่ชายแดนใต้อันเป็นที่รักและถิ่นเกิดของตนเกิดสันติสุขขึ้นโดยเร็ว มหามะจิใจ เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนเช่นเคยครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปรอติดตามนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ